พูดเดียเถอะนางเบิ่งแน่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 โอ้ยถ่ายไปพอมันเบิ่งแน่
ไปเร็วพาน้องเดินเร็ว
โอ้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 ยกูบ่เตะดัก
ไปเลยไปเลย
คือธรรมศาสตร์คักแท้นางเบิ่งแน่
ตกลงพาน้องหรือว่าน้องพาเดินนี่ฮะ ฮะ
โอ้ยลูกอีนี่แหมโอ้ยฉลาดคักเนาะ
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปฉันเดินก้าวใดมีหมานำ ชีวิตของฉันมันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง แล้วเมืองยายเพิ่นยืนหัวหล่อหลานอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย อย่าอย่าอย่าจับเขา ไม่จับตูนะ มาเดินมาออกมาทางนี้เร็ว พาน้องเดินมานี้ มามาเดินมา เดินพาน้องเดินมานี่ เออ มามา เดินออกมา เอาคอยคอยน้อง คอยน้อง คอยน้องก่อน คอยน้องก่อน